แก้ไขบัญชีซะใหม่ เงินทุกบาททุกสตางค์รับมาจากใคร จ่ายไปด้วยเรื่องอะไร ให้ลงบัญชีให้ละเอียด โดยเฉพาะซื้อของให้ขอบิลไว้ทุกครั้ง ใครต้องการตรวจสอบเมื่อไหร่แกต้องชี้แจงเขาได้ โอ้พระเจ้าผ่านไปแปดเดือน เราเพิ่งจะมาเคลียร์บัญชี อาตมานั่งขูดขีดกระดานอยู่ตลอด สามวันรวดหัวเกือบออกกว่าจะเคลียร์บัญชีออกมาได้ โดยใช้วิธีที่รวบลัดที่สุดก็คือ แปดเดือนแรกไม่มีเงินส่วนตัว ไม่อย่างนั้นแล้วแกะไม่ออก ดันลงกองกลางหมดเดือนที่เก้าถึงจะมี แล้วหลังจากที่รับตำแหน่งเจ้าอาวาสไม่นานก็เจอปังก็เต็มที่ คณะสงฆ์ เอามติมหาเถรสมาคมมาให้ดู บอกว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เจ้าอาวาสทุกวัดต้องชี้แจงบัญชีรับจ่ายประจำปี ส่งไปยังส่วนกลาง นั่นถ้าไม่พ่อพ่อไม่เตือนล่วงหน้าที่ตายขาดที่ หลายต่อหลายวัดเจ้าอาวาสโดนปลดออกถือว่าหย่อนสมรรถภาพเพราะ พระเรามักจะใช้เงินแบบ ต้องเรียกว่าบริสุทธิ์ใจ ก็คือไม่ได้ลงบัญชี แต่ทางฝ่ายปกครองถือว่าบกพร่อง นี่พ่อสอนเราขนาดนี้ เป็นก็สอน ตายก็สอน อยู่ก็นำ ทำให้ดู ท้ายที่สุด แม้กระทั่งตายแล้วก็ยังไม่ทิ้งตามมาคอยควบคุมอยู่เสมอ นี่คือสิ่งที่บอกให้ทราบถึงความละเอียดละออของพระเดชพระคุณหลวงพ่อในส่วนที่พี่สมพงษ์ได้เจอมา คราวนี้ในส่วนอื่นๆที่ท่านได้เจอมาและอยากจะเล่าให้พวกเราฟังยังมีอยู่อีกขอนิมนต์ที่ต่อเลยครับ
ตอนนี้ เวลาหนึ่งทุ่ม ก็เอาธรรมะ นะ ธรรมะ การฟังธรรมะก็ดี จากหลวงพ่อนะ ลูกศิษย์หลวงพ่อแต่ละคนนะ ก็ฟังธรรมะก็นำไปปฏิบัติ แต่ละคนก็มี มี เขาเรียกอะไรมีทางของตัวเอง มีทางของตัวเองว่าว่าคนไหนชอบมุมไหนยังไงยังไง ส่วนอาตมาก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะ เป็นเป็นปริยัติที่หลวงพ่อท่านสอนไว้อย่างนั้นแต่ว่าที่เรา จำจำมาแล้วก็นำมาปฏิบัติที่ว่าของเราก็น่าจะมา ท่านสอนอย่างนี้ นี่อาตมาก็จะชอบอุทุมมุขลิกาสูตรนะที่หลวงพ่อท่านสอนไว้ ตอนนั้นบวชปีสองหกท่านสอนเรื่องนี้พอดีเลย สอนเรื่องอุทุมมุขลิกาสูตร ท่านก็เล่าเรื่อง เล่าเรื่อง เรื่องเรื่องอุปกิเลส ที่ทุกคน ต้องละอย่างเงี้ยนะเอานิดเดียวพอว่าจริงๆอุปกิเลสทั้งหมดเนี่ย มีหกมี มีหกสิบอย่างในอุทุมมุขลิกาสูตรถ้าในใน อุปกิเลสสิบหกจริงๆก็มีสิบหกข้อนะ แต่ว่าหลวงพ่อย่อสั้นๆนะ เพราะคนที่จะปฏิบัติเข้าถึงสะเก็ดความดีมันมีสะเก็ดเปลือกกระพี้แก่น นะสะเก็ด เปลือกกระพี้แก่นแล้วก็อีกอันคือความเป็นพระอริยเจ้าการปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอริยเจ้า วันนี้ก็คุยเรื่องสะเก็ดดูเดี๋ยวดู จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ลองดูหน่อยนะ ท่านพูดไว้อย่างนี้นะ หนึ่งการปฏิบัติเข้าถึงสะเก็ดความดีในพุทธศาสนาท่านย่อลงมาเรื่องเรื่องสองเหลือสองข้อ จริงๆก็ข้อเดียวแต่จริง แต่ท่านท่านท่านพูดไว้หลายที่นะ ก็คือหนึ่ง ดูที่ว่าเราก็ ว่าเราก็ต้องย้อนตัวดูตัวเราว่าเอ๊ะเราเนี่ย เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อ เราทำถึงสะเก็ดความดีหรือยัง ข้อที่หนึ่ง ท่านบอกว่าไม่สนใจจริยาบุคคลอื่น คำว่าไม่สนใจจริยาบุคคลอื่นหมายความว่าใครจะดีจะชั่วมันเรื่องของเขา ความดีความชั่วมันอยู่ที่ตัวของเราปฏิบัติ หมายความว่าใครทำดีเขาก็ได้ดีไป ใครทำไม่ดีเขาก็ได้ไม่ดี เราก็ไม่ได้ไม่ดีหรือได้ดีในบุคคลอื่น เพราะฉะนั้น คำว่าหนึ่งไม่สนใจจริยาบุคคลอื่น หมายความว่าใครจะทำจะพูดอะไรไม่เกี่ยวกับที่เราปกครองอยู่นะ หมายความว่าคนอื่น เราไม่ต้องไปสนใจคำว่าไม่สนใจก็คือไม่เอามาคิดให้ยกสมอง ถ้าเรายังคิดอยู่เรายังพูดถึงความไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้แสดงว่า จิตใจเราเริ่มเป็นคนพาลหมายความว่าเราไปเพ่งโทษคนนู้นคนนี้ให้รู้ตัวว่าเฮ้ยเราจิตใจเริ่มเศร้าหมองแล้วไม่ดีนะ ต้องเลี้ยวเข้าหาสะเก็ดก่อนหนึ่งไม่สนใจจริยาบุคคลอื่น ใครจะดีจะชั่วมันเรื่องเขาความดีความชั่ว อยู่ที่ตัวของเราปฏิบัติ นี่คือข้อที่หนึ่งสอง ไม่ถือตัวถือตนจนเกินไปคือคิดว่าเราดีกว่าเขาเราเลวกว่าเขาเราเสมอเขา คำว่าเราคิดว่าเราดีกว่าเขาเราเลวกว่าเขาเราเสมอเขาเป็นทิฏฐิมานะ ดีกว่าเราคิดว่าเราดีกว่าเขาดีกว่าเขานะรวยกว่าสวยกว่า หรือว่า อะไร หลายๆอย่าง อันนี้เป็นเป็นกิเลสเป็นมานะทิฏฐิเราเราเราไม่ต้องไปนั่น ตายแผ่นดินตกหน้ามันกันหมดอย่าไปคิดไปเปรียบเทียบว่าเรามันเป็นการยกตนข่มท่านไม่ดีสองเสมอกันมันไม่เสมอกันหรอกคนเกิดมาสร้างบารมีไม่เท่ากันหรอก แล้วเราเร็วกว่าเขา เราเร็วกว่าเขาก็เป็นมานะในด้านลบนะ หมายความว่าถ้าเราคิดว่าเราเร็วกว่าเขาเราก็จะไม่มีกำลังใจในการทำความดี รวมความว่าการปฏิบัติเข้าถึงสเต็ปความดีในพุทธศาสนาก็คือหนึ่งไม่สนใจจริยาบุคคลอื่นท่านสอนว่า มีคาถาไง คาถาของท่าน โบราณท่านท่านเล่านะโบราณท่านบอกท่านเอา ท่านเอาตาชั่ง แล้วเอามันชั่งลงไป เป็นปริศนาธรรมก็คือช่างมัน ช่างมันก็คือไม่คิดมาลดสมองช่างมันต้องท่องไว้ในใจเลยช่างมัน ถ้าเรายังโกรธเรายังคิดฟุ้งซ่านอยู่ให้รู้ว่า เออเราสเก็ตไม่ผ่านแล้วเนี่ยแสดงว่าเรายังไปคุ้นคิดอยู่ นะนี่คือการปฏิบัติเข้าถึงสเก็ตความดีในพุทธศาสนาเนี่ยถ้าเรายังคุมสเก็ตไม่อยู่เนี่ยอย่างอื่นก็จะหนักเหมือนกันนะ
ก็ในส่วนของคาถาช่างมันเนี่ย คนที่นำไปใช้และได้ผลที่สุดก็คือหลวงตาวัชรชัยของเรา พอท่านใช้ได้ผลแล้วท่านก็ถ่ายทอดต่อให้อาตมา ท่านบอกว่าถ้าเราสนใจจริยาคนอื่นเมื่อไหร่การกระทบกระทั่งมันเกิดขึ้นได้ ให้ท่องไว้ก่อนช่างมันช่างมัน ถ้าหากรู้สึกว่ามันกระทบแรงก็เพิ่มได้ ช่างหัวมัน แล้วถ้าแรงกว่านั้นล่ะพี่อ๋อช่างหัวแม่มัน ให้เราก็กลัวแล้วถ้ามันแรงกว่าช่างหัวแม่มันอ๋อช่างหัวโคตรพ่อโคตรแม่ ในคาถานี้หลวงตาเอามาต่อให้แล้วท่านใช้ได้ผลจริงๆในส่วนของหลักธรรมนั้น เป็นที่น่าเสียดายเหลือเกินว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรามอบแก้วมณีกองใหญ่เอาไว้ให้บรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายตลอดจนกระทั่งพุทธศาสนิกชนทั่วโลก แต่ คนไปรู้จักหลวงพ่อฤาษีในด้านความขลัง อยากรู้ว่าพวกเราเวลาได้ยินชื่อหลวงพ่อฤาษีตามที่เขาว่ากันนึกถึงอะไร นึกถึงหลักธรรมไม่ใช่ หลวงพ่อขลังหลวงพ่อเก่งมีอภิญญามีสมาบัติหลวงพ่อจัดงานต่อยาเกราะเพชรคนไปเป็นแสนๆทุกคนจะรู้สึกในจุดนี้ เป็นที่น่าเสียดายเหลือเกินว่าแก้วมณีกองใหญ่ ที่จะเป็นสมบัติติดตัวให้เรากินไปตลอดชาตินี้และอีกหลายๆชาติถ้ายังเกิดอีก เรานำมาใช้ประโยชน์น้อยเหลือเกิน ในส่วนที่พระคุณพี่สมพงศ์บอกแล้วว่า อัตนาโจนยตานังให้กล่าวโทษโจทย์ตนอยู่เสมอ และอย่าสนใจกิริยาคนอื่น ถ้าหากว่าใครฟัง คำสอนหลวงพ่อในสมัยที่องค์ท่านยังมีชีวิตอยู่ก็ดี หรือว่าได้ฟังเทปได้ฟังซีดีได้ดูวิดีโอก็ตาม จะได้ยิน